10 พอไดรฟ์ E รวมเข้าไปเนี่ยมันก็จะมี 200 จิกนะผมซึ่งสามารถนำไปปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลายแบบเลย เดี๋ยวไปชมในคลิปครับว่าวิธีการรวมไดรฟ์เนี่ยทำยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีม Live Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมเพื่อนๆ คนไหนสนใจแฟลชไดรฟ์สำหรับลง Windows 10 แล้วก็ลง Windows 11 หรือว่าจะเป็น Microsoft 365 เนี่ยสามารถสแกน QR Code เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Line Shopping เลยนะครับผมหรือสามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ขายของก็อย่างที่บอกต้นคลิปไปเนาะจะเป็น trick มานะผมจากคลิปที่ผ่านมา ผมทำคลิปในการ แบ่งแยกแต่งการใช้งานของคนในไดรฟ์ C มีพื้นที่น้อย200 จิกอย่างเงี้ยไดรฟ์ E นะผมเข้าที่มันมีผมซึ่งสามารถ Computer Management เหมือน ขอเลยแล้วก็มันจะการ set disk นะผมสักพักหนึ่งสังเกตว่าไดรฟ์ C เราจะมี 275 จิกไดรฟ์ D เราจะมีไดรฟ์นี้ นี่ไดรฟ์นี้ ก่อนเราทำการลบเนี่ยเราต้อง move ข้อมูลเนี่ยออกไปไว้ในไดรฟ์ไหนไดรฟ์หนึ่งก็ได้นะ สมมติมีข้อมูลอยู่ปุ๊บเราจะ copy แล้วลบไดรฟ์ E ออกผม delete volume ปุ๊บ แล้วก็ delete กด yes ไปครับผม รอสักพักหนึ่งก็จะขึ้นสีดำแบบนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้ถูกใช้งานเนาะมันจะขึ้น allocate